Theycallmemeaow.
สวัสดีค่ะทุกๆคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Theycallmemeaow นะคะเพจเค้าเรียกผมว่าแมว วันนี้เนี่ยปอเป้ยอยากจะมาชวนคุยกันเรื่องของความรักนะคะเดือนแห่งความรักเพิ่งจะผ่านพ้นไปเข้าสู่เดือนใหม่ที่เป็นเดือนแห่งความรักกันยิ่งกว่าอ่ะวันนี้อยากจะมาเล่าถึงวิธีการแสดงความรักของทุกคนในบ้านนะคะแมวทุกตัวในบ้านที่แสดงความรักต่อเราแล้วก็ความรักของเราที่มีต่อแมวแมวทุกตัวค่ะ อยากจะเล่าเลยว่ามีหลายๆคนน่ะคิดว่าแมวเนี่ยอาจจะไม่รักเรา มีหลายคนที่ไม่เชื่อว่าแมวรักเรานะคะแต่ว่างานวิจัยเนี่ยก็บอกมาแล้วว่าแมวน่ะรักเรา ถ้าสมมติใครอยู่กับแมวนานๆน่ะอยู่กันจริงๆจังๆ
ไอ้อะไรกันนะ
แสดงความรัก
อะไรกันนะคู่นั้นน่ะ
ดีบีบีสมมุติว่าใครอยู่กับแมวไปนานๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าแมวแต่ละตัวจริงๆแล้วอ่ะเขามีวิธีแสดงออกทางความรักที่ต่างกันออกไปนะคะวันนี้เนี่ยปอเป้ยจะมาเล่าถึงทั้งสี่ตัวเลยก็คือตัวแรกเนี่ยพี่เศร้าวิธีการแสดงความรักของพี่เศร้าก็คือของพี่เศร้าเนี่ยค่อนข้างชัดเจนก็คือเวลาต้องการความรักก็จะวิ่งตามใช่ไหมวิ่งตามแล้วก็เราอยู่ตรงไหนก็จะมานั่งมาซบอะไรอย่างเงี้ยแล้วพยายามเอาหน้าไถคางไถหน้าเรานะคะโซลิเนี่ยชอบเอาหน้าไถกันกับเปาเป้ยนอกจากนี้แล้วเนี่ยอันเนี้ยวิจารณญาณส่วนบุคคลนะคะก็คือเรารู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยเวลาเราเครียดหรือว่าเสียใจหรือว่ากำลังนั่งร้องไห้เนี่ยทุกครั้งเลยพี่เศร้าจะเข้ามาอยู่ใกล้ๆเสมอเอามือมาแตะมาเหมือนมามองหน้ามาให้กำลังใจอันนี้ตัวปอเป้ยอะเชื่อว่าพี่เศร้าอะรู้เข้าใจแล้วก็กำลังให้กำลังใจจริงๆส่วนกังฟูเนี่ยวิธีการแสดงความรักของกังฟูก็คือง่ายมากๆก็คือเลียกังฟูเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเขาอยากจะมาอ้อนเราเนี่ยเขาจะมาเลียแผลบลิ้นแบบยาวเป็นคืบนี้นะคะ แสบมากเพราะว่าน่าจะด้วยความที่เขาเป็นแมวขนยาวใช่ไหมแล้วลิ้นเขาอ่ะแบบเหมือนหนามจะแหลมกว่าแมวตัวอื่นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่แสบจริงๆจะชอบมาเลียเลียหัวเลียหน้านะคะตอนเช้าตอนเย็นเวลาแปรงขนให้กังฟูกังฟูก็จะชอบเลียตอบแทนให้ส่วนหยงเนี่ยกับเป่าเป้ยเนี่ยไม่ค่อยแสดงความรักหรอกเราไม่ค่อยสนิทกันก็จะสนิทกับตากล้องนะคะเพราะว่าเขาจะตัวติดกับตากล้องเสมอเวลาตากล้องเล่นเกมนะคะเขาก็จะไปอยู่แบบไปนอนซบขาซุกตามจักรแล้อะไรเงี้ยตอนนอนกลางคืนเขาก็นอนด้วยกันเสมอนะคะตัวติดกันนี่คือแสดงความรักอย่างชัดเจนต่อตากล้องมากเลยส่วนซันชัยเนี่ยคิดว่าชัดเจนที่สุดในบ้านแล้วก็คือเขาจะเป็นแมวที่ต้องการอะไรเขาจะบอกชัดเจนสมมุติเวลาเขาอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะฟึดฟัดเลย <laughs> ส่งเสียงแล้วก็หูลู่สะบัดตูดหนีอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เขาต้องการความรักเขาจะเข้าหาเราเลยเขาจะยกขาสองขาขึ้นแตะสมมติยืนอยู่เนี่ยก็จะแตะขาเราเพื่อให้เรานั่งลงพอเรานั่งลงเขาก็จะยืดตัวมากอดมาอะไรอย่างเงี้ยเวลานอนเล่นด้วยกันเนี่ยก็จะมาดูตามเสื้อเหมือนดูดนมแม่อะไรอย่างเงี้ยมานวดให้นี่คือวิธีแสดงความรักของซันชัย ซึ่งก็เชื่อว่าทุกๆตัวเนี่ยก็รักเรามากๆแหละ แต่วิธีการแสดงออกก็ต่างกันไป บางทีก็ดูเย็นชาบ้าง ก็เป็นธรรมดาของนิสัยเขา พูดถึงตากล้องเนี่ยจะบอกว่าแมวเนี่ยคือหัวใจของเขาเลย หัวใจสำคัญเลย หัวใจของตากล้องเป็นของแมว หัวใจของแมว แน่นอนว่าก็ต้องเป็นของแมว เป็นของเขาอยู่ดี แต่ถึงแม้ว่าจะร่างกายจะหัวใจจะเป็นของใครก็ตามเนี่ย คนที่ต้องรับผิดชอบดูแล ให้ดีที่สุดก็คือคนเลี้ยงอย่างเราๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการแสดงความรักของเราเนี่ยก็จะมีหลายอย่างเล่นด้วย แปรงขนให้
โอ้โห
ดังมากกระแทกประตูดังมาก
หลังหักปะเนี่ยยองหลังหักปะเนี่ยโอ้โหนี่แสดงความรักต่อกันและกันนะแมวพวกนี้
อันนี้เขารักกัน อันนี้เขาจะรักกันแบบแมนแมน
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาเอาไปห้ามเลยโอ้โอ้โอ้เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
อันนี้เขาแสดงความรักกันแบบแมนๆ ส่วนตัวมนุษย์อย่างเราเนี่ย เราแสดงความรักโดยการเล่นด้วยแปรงขนให้ กอดจูบลูบคลำต่างๆ นานานะคะ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยสำหรับเปาเป้ยก็คือการดูแลสุขภาพเขาเป็นประจำสม่ำเสมอ พาไปตรวจสุขภาพที่คลินิกนะคะ อย่างน้อยเดือนละครั้ง เพื่อที่จะหยอดเห็บหมัดด้วย ทั้งเห็บหมัดไรพยาธินะคะ พยาธิหนอนหัวใจที่ทำลายหัวใจของเขา พยาธิตัวตืด พยาธิในตา แล้วก็พยาธิอื่นๆ ปรสิตไรไข่พยาธิอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือที่เราทำเป็นประจำสม่ำเสมอทุกเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสรุปเลยก็คือว่าเปาเป้ยรู้สึกว่าแมวทุกตัวน่ะรักเรา แล้วก็แสดงความรักออกมาในแบบของเขา และเราเองเนี่ยที่รักเขาเราก็ควรจะแสดงความรักของเราต่อเขามาอย่างเต็มที่ การดูแลสุขภาพของเขาเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับหนึ่งเลย แล้วก็เรื่องความสุขความสนุกสนานในบ้านเนี่ยก็เป็นอันดับสองรองมาก็แล้วกัน แค่เราแสดงความรักต่อกันแค่นี้นะคะ ซึ่งกันและกันเราก็จะได้อยู่ดูแลรักกันไปนานๆเลยนะคะ กังฟู กังฟูรักเขาไหม